อ่าลองซ่อนตรงนี้ดู <laughs> ลุ้นกัน เราจะรอดไหมวะ โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ทุกคนมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมันเช็คว่ะ
Uncle, what are you doing here?
คุณลุงมาทำอะไรที่ตรงนี้
Hey, Jake.
เฮ้ยเจ๊ก
Are you alone? Are your parents away?
นายอยู่คนเดียวเหรอหรือว่าอยู่กับครอบครัว
Bring over friends? I think I heard some other voices.
เอาแย่แล้วสิ
Uh, no, I'm alone.
ผมไม่ผมอยู่คนเดียวนะไม่ได้มีเพื่อนซะหน่อย
Hmm. All right, then come with me.
เอาละโอเคงั้นก็มากับฉันหน่อยเอาละสิมากับลุงหน่อยเขาบอก
Why?
จะไปไหนทำไมอ่ะ
Just come with me, Jake.
เออน่ามากับลุงก็แล้วกันนะเจ๊ก
But I don't want to.
ไม่อ่ะไม่อยากไป
You don't have a choice.
แต่ไม่มีทางเลือกนะ เอา <laughs> อะไรวะเนี่ย ช่วยด้วยเอาเราต้องไปช่วยเพื่อนเหรอเนี่ยเอาไงดี We have to find Jack and help him เอาเราต้องไปช่วยเจ๊กเราต้องไปหาเจ๊กแล้วก็ไปช่วยเหลือเจ๊ก Check the room for your friend เอาเราต้องตรวจดูแต่ละห้องว่าเจอเจ๊กไหมเฮ้ยดูเหมือนว่าเจ๊กมาอยู่ตรงนี้เจ๊กมาอยู่ในห้องนี้อ๋อบานนี้บานนี้บานนี้ What เสียงอะไรวะเนี่ยเสียงอะไรตกแตกวะเสียงอะไรแตกโอ้โหเจ๊กมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเรามาเช็คห้องถัดไปกันห้องนี้ก็ว่างเปล่าเฮ้ยเสียงอะไรวะห้องนี้ไม่เห็นร่องรอยของเจ๊กเลยเอาแล้วเจ๊กหายไปไหนวะไปห้องนี้ล่ะก็ยังไม่มีใครอยู่ในห้องนี้อีกเอาละสิอีกสองห้องที่เหลือครับทุกคน <laughs> ผมจะรอดปะเนี่ยเออเอาห้องนี้พระเจ้าอะไรวะเนี่ยได้ยินเสียงดนตรีหลอนอะไม่ใช่เจ๊ก go deeper into basement อ้าวเหรอเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลั่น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 บ้าบอคอแตกไล่ผมทำไมวะเนี่ยโอ้โหตายแน่ๆเสียงมันหายใจอ้าวเออเราน่าจะปลอดภัยสักระยะหนึ่งแล้วนะเอาแล้วไงต่อเอาเหรอต้องซ่อนเหรอเดี๋ยวเราจะวิ่งหนีหรือจะซ่อนดีวะหนีดีกว่าครับทุกคนอ้าวเฮ้ยจบแบบ good ending ว่ะ <laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผมในเกม Roblox กับแบบที่มีชื่อว่า
Hey, friend.
The Sleepover นั่นเองนะครับผมเฮ้ยเอาล่ะผมไม่ได้ลงคลิปมาตั้งนานแล้วนะเนี่ยเอ่ออะไรวะเนี่ยอะมันเป็นเกมแนวหลอนอีกแล้วอ่ะเออเรารีบเข้าไปข้างในบ้านกันเถอะแล้วไปดูรอบๆบ้านกันไปเฮ้ยอันนี้มันแม่นอย่างวะ Pick up lantern อันนี้คือหน้ากาก หวัดดีครับลูกพี่พาดูบ้านหน่อยดิว่าบ้านเป็นยังไงบ้านน่าอยู่ไหมเฮ้ยได้ยินเสียงอะไรอะ Follow your friend
This is the living room.
อ่า อันนี้คือห้องนั่งเล่น ใช่ไหมอันนี้คือห้องนั่งเล่น living room
This is where my huge T V is.
โอ้ ว้าวว้าวว้าวห้องนั่งเล่นมีทีวีขนาดใหญ่ด้วย แล้วยังไงต่อครับคุณเพื่อนอ้าวใส่แวะด้วย <laughs> นี่ดูดแวะด้วย เออ เพื่อนเรานี่เจ๋งใช่ไหมเนี่ย ดูดแวะด้วยเฮ้ย บ้านนี้สวยว่ะทุกคน
And this is the kitchen.
นี่คือ อ๋อ ห้องทำอาหารเนี่ย ได้ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เสียงอะไรปะมา อันนี้คือห้องครัว แล้วยังไงต่อเอ๊ะทำไมเพื่อนเดินช้าจังเลยเนี่ย ฮะ ทำไมเพื่อนเดินช้าจังเลย ทำไมเพื่อนเดินช้าจังเลยเนี่ยฮะ แล้วนี่ห้องอะไร ห้องเก็บรถ
This is the garage.
อ่า อันนี้คือห้องเก็บรถนะครับทุกคน กระดาษกระดาษรถ
We normally have one here, but it's currently in repair.
เอายังไงต่อแล้วยังมีห้องอะไรบ้าง
Anyways, let's continue.
โอเค ไป ไปต่อ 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 ไปต่อเลยครับผม มาดูซิว่ามีห้องอะไรบ้าง โอ้โห เดินช้าจังเลยเนี่ย เฮ้ย
This the bedroom, but we shouldn't touch anything here.
อ้าวเหรอ อันนี้คือห้องนอนแต่ไม่ให้เราแตะอะไรเลย
Let's continue.
ไม่ควรแตะต้องอะไรเลยมันบอก ไปต่อกัน โอเค ไปอะไรต่อ ไปดูห้องไหนต่อ อันนี้ห้องนอน ตาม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  ตามลูกพี่ ตามลูกพี่ ตามลูกพี่ไป ตามเจ้าของบ้าน
And finally, this is our bedroom.
ฮะ อันนี้ห้องนอนเหรอ เดี๋ยวเมื่อกี้นี้มันห้องอะไรวะ เมื่อกี้นี้ผมอ่านผิดเปล่า เมื่อกี้นี้คอยอ่านผิดเปล่าเนี่ย โว้วใหญ่มากๆโอ้แล้วมีของเล่นด้วย ยังไงต่อครับลูกพี่ แล้วยังไงต่อ แนะนำห้องแล้วยังไงต่อ แยกย้ายกันใช่ไหม
Could you help me find all the toys?
อ้าว ให้เราตามหาของเล่นของเขาเหรอ Could you help me find all the toys?
Think they're scattered across the house.
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มันห้องอะไรวะ อันนี้ก็ห้องนอนนี่หว่า เอ้ยเราโอ้ยตามหาของเล่น ของเล่นอยู่นอกบ้านเลยอะ เอาแล้วออกไปยังไงเนี่ย ทางออกโอ้ตรงนี้เหรอ กดวิ่งได้ไหม วิ่งบ่ได้ป่ะทุกคน เรียบร้อย อ้าว เฮ้ยผมมีความสามารถในการเดินอ่าบนน้ำได้ป่ะทุกคนคุณดูดิ ผมไม่เปียกเลยสักนิดโอ้โหนี่ผมก็ไม่ธรรมดานะเนี่ย ผมต้องเป็นพ่อมดแน่ๆเลยทุกคน ตรงไหนต่อตรงนี้ใช่ไหม นี่ไง ได้มาแล้วสองชิ้นอีกประมาณหกชิ้น อ่า แล้วก็ตรงนี้ อีกประมาณสี่ชิ้นด้วยกันของเล่น แล้วจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเนี่ยฮะ มีอะไรไม่ชอบมาพากลป่ะเนี่ย มับเขาให้ ตรงนี้อีก เป็ดตัวน้อย เรียบร้อยอีกสองชิ้นด้วยกัน นี่ก็คือจรวดอ้าว เฮ้ยอีกชิ้นหนึ่งอยู่อยู่นอกบ้านทำไงออกออกทางไหนอ๋อออกทางนี้เหรอ บ้านออกจะสวยนะทุกคนเอออยากได้บ้านแบบนี้ เรียบร้อยครับผม แล้วยังไงต่อครับ
Great. Now let's put them back into the toy box upstairs.
อ้าวเหรอแล้วเอามัน แล้วเอาของเล่นมาวางไว้ตรงนี้ เรียบร้อย อ้าววางทีละตัวเหรอฮะ โอ้ย เทลงทีเดียวไม่ได้หรือไง เรียบร้อยเอาละยังไงต่อครับ ยังไงต่อครับคุณลูกพี่
I have a new idea. We should try to see if there is anything interesting on the T V.
อ๋อไปเปิดทีวีเหรอ เอ้ยเรามาดูข่าวทีวีเอาเฮ้ย ลงมาเร็วจังเลยอะ What?
Breaking news. A dangerous uncle was spotted in the area. He reportedly kidnaps children and they aren't seen again. Be sure to stay inside and stay cautious. Stay safe, everyone.
That person looked familiar.
อ่า ดูเหมือนว่าจะมีฆาตไอ้ลุงโรคจิตเอ้ ย
Probably nothing to worry about.
มายังไงต่อครับลูกพี่ ไอ้ผมทำอะไรต่อเนี่ยฮะ
Now how about we build a pillow fort?
เดี๋ยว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 ไอ้หมอนอยู่ข้างบนชั้นสองแน่ๆเลย เอาหมอนมาเก็บไว้ตรงนี้เหรอ เอาหมอนมาเก็บไว้ตรงนี้ เรียงให้สวยด้วย นี่ผมเป็นพ่อบ้านเหรอ เป็นพ่อบ้านเป็นแม่บ้านเหรอ พนักงานทำความสะอาดหรือไงเนี่ย โอ้เยอะจังเลยหมอน โอ้กว่าจะเสร็จ เรียบร้อย จัด จัดหมอนไว้เรียบร้อยแล้ว ยังไงต่อ What ไฟดับอีกแล้ว เฮ้ย ใครมันปิดไฟวะ
Oh no, did the power go out?
อ้าว ไฟดับ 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 ทำไงดี ต้องไปซ่อม ไฟอีกใช่ไหมเนี่ย
Can we go outside and check? I am scared of the dark.
อ้าว เขาบอกให้เราไปเช็คหน่อยได้ไหม เพราะว่าฉันกลัวมันบอก <laughs> กลัวอีกแล้วกลัวอีกแล้ว ทำไมต้องเป็นผมทุกทีวะ ที่จะต้องออกไปข้างนอกแล้วก็เช็คอะไรที่มันผิดปกติอะอยู่เรื่อยเลย เฮ้ยอยู่นอกบ้านเหรอ อ่า ต้องมีตัวประหลาดมาไล่ผมแน่ๆเลยทุกคน แล้วผมไม่กลัวความมืดหรือไง ให้ผมออกมาเช็คข้างนอกเนี่ย เฮ้ย โอ้ย เสียงอะไรวะเมื่อกี้ บ้าบอเอ้ย ตกใจหมดเลยอ่ะ เสียงโคตรดังอ่ะ โอ้ เสร็จแล้ว
I have a great idea. Let's play hide and seek.
โอ้ อ้าว เล่นซ่อนหาเหรอ จะบ้าตายบอก ฉันคิดอะไรเข้า
I will hide and you will
ฉันคิดอะไรเข้าท่าแล้วมาเล่นซ่อนหากัน อ้าว I will hide and you will have to find me out.
Let's do four rounds.
ข้อยสิไปซ่อน เจ้าก็ต้องหาข้อยบอก อ่ะ ประมาณสี่ ประมาณสี่ รอบ
Are you ready? Then close your eyes.
อ้าว พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็หลับตาซะ อ้าว อะไรวะ จะหลับยังไงวะ เวลาอย่างเงี้ยยังมี <coughs> หน้ามาเล่นซ่อนหาอีกเหรอ โอ้ ไฟ where phrase is hiding เฮ้ย เราต้องหาเพื่อนเราว่ามันซ่อนอยู่ไหน ในระหว่างที่เรากำลังหาเนี่ย เราจะไม่เจอฆาตกรหรอวะ ไอ้ลุง อ้าว นี่ไง โอ้ย ง่ายเกินไปไหมเนี่ย
Oh, you found me. Good job.
ฮู้
Now try to find me again.
อ้าว มาลองหาฉันอีก หาฉันอีกกันบอก อ้าว นี่ไง กลางคืนอย่างเงี้ยก็ยังเล่นซ่อนหาอีก โอ้ย ตายแล้ว ไปซ่อนอยู่ไหนวะ เจ้าอยู่ไหน เจ้าแบบอยู่ไหนฮะ โอ้ ตรงนี้เลย
Oh, you found me. Good job.
ยังไงต่อครับลูกพี่ จะเล่นต่อไหม
Now try to find me again.
อ้าว สี่รอบใช่ไหมเนี่ย จะต้องหานายนะ โอเค มา คราวนี้จะซ่อนอยู่ไหนวะ ตรงนี้ไม่มี ตรงนี้ก็น่าจะไม่เจอนะ อืม ไปอยู่ไหนวะ เฮ้ย ไม่เห็นนะ อยู่ข้างนอกเปล่า โอ้ยไม่เห็นจริงด้วย เออเนียนขึ้นแล้วนะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมายท้วงอะไรวะ เดี๋ยวเราต้องออกไปดูก่อน มันคืออะไรวะเมื่อกี้นี้ ขึ้นสัญลักษณ์ อะไรสักอย่างนี่เห็นไหม ตายหรือเปล่า โอ้มาหลบตรงนี้เลย
Oh, you found me. Good job. Now try to find me again.
อ้าว เอาดิ มารอบสุดท้ายแล้ว เฮ้ยอยู่ไหนวะ โอ้นั่นไงอยู่ตรงนี้ โอ้โห มาหลบตรงนี้เอง ง่ายมาก เดี๋ยวเราว่าเป็นฆาตกร
Oh, you found me. Good job. I think that's enough. Let's do something else.
พอแล้วล่ะเราเรามาทำอย่างอื่นกันเถอะกันบอก <laughs> ทำอะไรกันทำอะไรทีนี้อะ เออทำอะไร เอ้าลูกพี่เราจะยืนหมอบอยู่ตรง
A call?
โทรศัพท์เหรอ ใช่แล้วครับลูกพี่โทรศัพท์โทรศัพท์
Who's calling at this hour?
ใครโทรมาใน เวลาอย่างนี้เนี่ย ไม่ผู้ใดโทรมา
Hello? Who is this?
บัดนี้นี่ใครอ่ะ
I am coming to visit.
อ้าวมันบอกจะมา เยี่ยมเราอ่ะ ยังไง ดี
Uncle, is it you?
คุณลุงนั่นใช่คุณลุงเหรอ เออใช่คุณลุงไป อ้าวเดี๋ยวเขาจะมา หาเราในเร็วๆนี้อ้าว แย่แล้วสิยังไงดีเนี่ย
Oh no, I think Uncle's coming home.
อ้าวจะคิดว่าลุงเขาคงจะกำลังจะกลับบ้านกำลังจะมาบ้านแล้วเนี่ย
You guys should probably hide upstairs.
อ้าวให้เราไปซ่อนเหรอ เฮ้ย ลุงกำลังจะมาแล้ว ลุงของเพื่อนเราปะเนี่ย อ่าลองซ่อนตรงนี้ดู <laughs> ลุ้นกัน เราจะรอดไหมวะ โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ทุกคนมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมันเช็คว่ะ
Uncle, what are you doing here?
คุณลุงมาทำอะไรที่ตรงนี้
Hey, Jake.
เฮ้ยเจ๊ก
Are you alone? Are your parents away?
นายอยู่คนเดียวเหรอ หรือว่าอยู่กับครอบครัว
Did you bring over friends? I think I heard some other voices.
เอาแย่แล้วสิ
Uh, no. I'm alone.
เอาไม่ผมอยู่คนเดียวนะไม่ได้มีเพื่อนซะหน่อย
Hmm. All right, then come with me.
เอาละโอเคงั้นก็มากับฉันหน่อยเอาละสิมากับลุงหน่อยเขาบอก
Why?
จะไปไหนทำไมอ่ะ
Just come with me, Jake.
เออน่ามากับลุงก็แล้วกันนะเจ๊ก
But I don't want to.
ไม่อ่ะไม่อยากไป
You don't have a choice.
แต่ไม่มีทางเลือกนะเอา <laughs> อะไรวะเนี่ยช่วยด้วยเอาเราต้องไปช่วยเพื่อนเหรอเนี่ยเอายังไงดี We have to find Jack and help him เอาเราต้องไปช่วยเจ็คเราต้องไปหาเจ็คแล้วก็ไปช่วยเหลือเจ็คเอาละอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว find Jack เอาเจ็คอยู่ด้านล่างนี่ไงหรือว่ามันจะเป็นตัวล่อเหรอวะ Find out where Jack was taken. เฮ้ยนี่มันห้องห้องลับเหรอเนี่ย What? Check the room for your friend เอาเราต้องตรวจดูแต่ละห้องว่าเจอเจ็คไหมเฮ้ยดูเหมือนว่าเจ็คมาอยู่ตรงนี้เจ็คมาอยู่ในห้องนี้ไงดีวะเนี่ยตรงนี้ก็ไม่ได้เอาอ๋อบานนี้บานนี้บานนี้ What? เสียงอะไรวะเนี่ยเสียงอะไรตกแตกวะเสียงอะไรแตกโอ้โหเจ๊กมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเรามาเช็คห้องถัดไปกันตรงนี้ห้องนี้ก็ว่างเปล่าเฮ้ยเสียงอะไรวะมาเช็คห้องถัดไปกันโอ้ยผมละหลอนจริงห้องนี้ ไม่เห็นร่องรอยของเจ๊กเลย เอาแล้วเจ๊กหายไปไหนวะ ไปดูห้องถัดไปกัน ห้องนี้ล่ะ ก็ยังไม่มีใครอยู่ในห้องนี้อีก เอาละสิ อีกสองห้องที่เหลือครับทุกคน <laughs> ผมจะรอดปะเนี่ย เออ ผมจะรอดไหมวะ อ่าห้องนี้ พระเจ้า อะไรวะเนี่ย ได้ยินเสียงดนตรีหลอนอะไม่ใช่เจ๊กอ้าว เดี๋ยวเราก็ต้องเข้าไปในห้องนี้ให้ลึกกว่านี้ นี่ศพใครวะ Go deeper into basement อ้าวเหรอ เข้าไปห้อง เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวลั่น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 บ้าบอคอแตก ไล่ผมทำไมวะเนี่ย โอ้โห ตายแน่ๆ เสียงมันหายใจ อ้าว เออ เราน่าจะปลอดภัยสักระยะหนึ่งแล้วนะ เอาแล้วไงต่อหึเอาเหรอ ต้องซ่อนเหรอ เดี๋ยว เราจะวิ่งหนีหรือ จะซ่อนดีปะหนีดีกว่าครับทุกคน อ้าว เฮ้ย จบแบบ Good Ending ว่ะ <laughs>